ตอนนั้นจะเรียกกล้ามขึ้น นี่ไง เอา นี่ไง นี่ครับ พี่เขาครับ ก็ เริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดีขึ้นเรื่อยๆครับผมดูแล้วดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ช้างดูแลคนคนดูแลช้างครับผม
พอดีที่เขายังกินหญ้าดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกครับ
ลองหันลองยังมองแล้วก็มองโง่นี่เลย
ครับนี่ครับ ไอ ดูอาการเขา ไปพร้อมๆกันครับวันนี้เป็นวันที่สองครับที่ผมมาดูแล ที่ผมมาดูแลครับ ก็ได้อาบน้ำ ก่อนอันนี้ก็ผมพาไปอาบน้ำครับก็ อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูกันครับ ช้างตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือครับ ต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าเจ้าของเขาเท่าที่ผมถามข้อมูลมา เขาก็จะเลี้ยงตามมีตามเกิดเขาก็คือตามสถานการณ์และโอกาสเขา แต่เขาไม่เข้าใจช้างครับ
ใช้จิตวิทยา
เขาไม่เข้าใจช้างที่เขาเลี้ยง
การที่ได้รับเรียนมาจากครูบา
ที่เขาเลี้ยงมาผมก็ถามโอ้โหมันผิดมันผิดผมก็เล่าให้แกฟังข้อมูลอย่างนู้นอย่างนี้เขา ก็อย่างว่าเขาเลี้ยงตามมีตามเกิดเขาตามสถานการณ์เขาก็โทษเขาไม่ได้คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดครับ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ทีนี้ณตอนนี้ณตอนนี้ที่ผมรู้ก็คือ รู้ว่าเขาไม่สบาย รู้ว่าเขาไม่สบาย พอดี มีคุณแม่บุญธรรมของโมเม ให้ผมมาช่วย ให้ผมมาช่วย ท่านก็เลยว่าแกก็เลยว่า ในเมื่อเขาไม่ป่วยเราจะทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ครับ เราจะทำท่าไม่รู้ไม่ชี้เราต้องยื่นมือไปช่วยครับ ยื่นมือไปช่วยก็ ทั้งๆที่แกอยู่กรุงเทพนะครับ คุณแม่บุญธรรมของโมเมทั้งๆที่แกอยู่กรุงเทพแต่ผมยอมรับแกว่าแกรักช้างมาก แกมีจิตศรัทธาหรือจิตจิตที่แบบรักแบบ รักแบบ ทั้งๆที่ไม่ใช่ช้างแกเองครับ ไม่ใช่ช้างแกเองหรือไม่ใช่อะไรแกเลย แกไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรครับแต่แกมีจิตศรัทธาหรือจิตแกงดงามมากครับแม่บุญธรรมของโมเม จิตใจจิตใจแกงามมากครับจิตใจแกกว้างยิ่งกว่า มหาสมุทรครับ ให้ผมเนี่ยครับเป็นตัวแทนมาช่วย มาช่วยนี่ครับพังมาลัยทองหรือพังเปิ้ลครับ ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแย่ครับผมก็ให้ผมมาช่วยผมก็เนี่ยอัปเดตให้ ทุกทุกท่านรับชมครับคือตอนนี้ เขายังกินหญ้ากินอะไรดีก็ถือว่า คือ ต้องดูแลไปเรื่อยครับแต่มันเป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวผมมากครับเพราะว่า ตั้งแต่ผมเลี้ยงช้างมานี่ครับเชือกนี้เป็นเชือกแรกที่ใน ในชีวิตผมผมต้องเอาใจใส่มากครับว่าโมเมเอาใจใส่ก็จริงแต่อันนี้ยิ่งกว่าครับ เพราะว่าเขาป่วยด้วยครับ ป่วยแล้วก็ผอมมากครับ เหมือนกับขาดสารอาหารครับ ขาดสารอาหารและอีกอย่างเขาป่วยมาเรื้อรังครับเรื้อรัง เราต้องมาคอยเป็นห่วงในการกินเขา ดูแลการอาหารการกิน ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ กำลังใจเท่านั้นเป็นเรื่องสำคัญครับกำลังใจครับต้องขอบคุณทุกๆท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ ผมต้องเอาใจช่วยไปด้วยครับผมต้องเอาใจช่วยทั้งๆที่ ต้องเอาประสบการณ์ช่วยครับ อะไรที่ผมพอทำได้อะไรที่ ที่ผมคิดได้หรือทำได้ก็ผมจะเอางัดมาใช้ในความเป็นจริงตอนนี้นะครับ ในความเป็นจริงตอนนี้ ว่าความเป็นจริงตอนนี้เขาต้องการช่วยเหลือเอ้ยต้องการความช่วยเหลือครับ ช้าง ช้างต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าเขาป่วยครับ แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะรักษาเขายังไง จะดูแลยังไงครับณตอนนี้ นี่ครับอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ดูครับว่าเขากิน หญ้ายังไง ความเป็นอยู่ยังไงครับ แต่เป็นอะไรที่ท้าทายผมมากครับเพราะว่าเป็นวันอันนี้เป็นวันวันที่สองครับเป็นวันที่เริ่มต้นวันที่สองแล้วทีนี้มันเป็นอะไรที่ถามว่ายากไหมครับ ถามว่ายากไหมผมว่ายากครับต้องแข่งกับเวลา ต้องแข่งกับเวลาครับเพราะว่าความเป็นจริงตอนนี้มัน แต่ยังไม่สายครับ มาตอนนี้ก็ยังไม่สายครับเพราะว่า ไม่มีคำว่าสายครับ เอา ตอนเมื่อกี้ผมพาอาบน้ำก็ตอนนี้ดูสดชื่นขึ้นครับ ผมก็จะเอาความสามารถผมที่มีอยู่ครับครับ ช่วยพังเปิ้ลนะครับพังมาลัยทองครับ สู้ๆไปด้วยกันครับทั้งช้างทั้งคนครับ ทั้งควานช้างครับ ตอนนี้ครับต้องสู้ไปด้วยกันครับ ทุกกำลังใจมีค่าครับ ทุกๆกำลังใจครับต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เป็นกำลังใจให้
bye bye เอฟ ซี หน่อยครับ
เขาโยกเขาเรียกว่าช้างละยังละเมื่อเมื่อตอนเช้าผมมาดูตอนตั้งแต่ตอนเช้า ข้อดีที่ว่าเขานอนด้วยครับเขานอนทั้งสองข้างนะครับ เขานอน แสดงว่า ถ้านอนแสดงว่าก็ ดีขึ้นครับ เมื่อคืน ผมมา replay อาหารการกินเมื่อคืนวันแรกครับ เมื่อคืนตอนคืนครับ นี่เป็นวันที่สองครับ
ให้เพื่อน bye bye เอฟ ซี หน่อยเป็นกำลังใจหน่อย
ขอบคุณและขอบคุณอีกครับ คุณแม่บุญธรรมของโมเมครับ หรือน้องขวัญสุรินทร์ครับ แก
โอเค
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ สวยทั้งกาย สวยทั้งทรัพย์ครับ ทั้งคุณแม่บุญธรรมคุณแม่หมูครับ คุณพ่อโหนงครับ ต้องขอบคุณและขอบคุณอีกครับ
อ่ะถือไว้
มาอะไรพังเปิ้ลขอบคุณหน่อยจ๋าหน่อยเร็วขอบคุณด้วยหนูจ๋าหน่อยครับจ๋าสวยหน่อยจ๋าสวยหน่อยสวยเลยครับ จ๋าสวยหน่อย จุ๊บหน่อยครับจ้าขอบคุณครับ bye bye ด้วยโอ้โหฟังเปิ้ลผมเพิ่งรู้ bye bye นะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บไหมครับ bye bye ไหมครับ จุ๊บจุ๊บหน่อย ขอขอกำลังใจหน่อยครับไหนนะขอยังไงครับบุญสุบุญบุญสูง บุญไหนครับจุ๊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 บ bye bye นะครับ bye bye โอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าเขา bye bye เป็นเหมือนกันครับ เพราะผม เป็นวันที่สองที่ผมมามาเป็นควานครับนี่ครับ เป็นควานเสริมนะครับ <laughs> เป็นควานเสริม แต่ดูแลเป็นพิเศษเลยครับ โมเมนะตอนนี้ก็ผมไปโยนหญ้าให้เมื่อกี้ไม่ แต่โมเมเขาเริ่มอ้วนขึ้นแล้วครับ ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณ